ตอนนี้เราก็ล้างเสร็จแล้วนะครับกำลังเปิดน้ำเข้าระบบอยู่นะครับ <coughs> เราดึงท่อบล็อกสะดือออกนะครับน้ำในบ่อปลาก็จะเข้ามาในระบบกรองนะครับ นะฮะไหลมาตามห้องนี้นะครับไปทางนี้แล้วก็มาทางนี้ครับ <coughs> มานี่แล้วก็มานี่นะครับ แล้วก็จะล้นเข้ามาในห้องปั๊มนี่นะครับ นะฮะล้างสะอาดหมดนะครับ <coughs> พอน้ำ นิ่งแล้วเราก็จะเอาอวนบอลนะครับวางใส่จัดให้เรียบร้อยนะครับสองช่องนี้นะครับ อ่าแล้วเราก็จะเติมน้ำให้เต็ม ระดับเท่าเดิมนะครับ แล้วถึงจะเปิดปั๊มได้นะครับ <coughs> ตอนนี้เราก็ <coughs> เปิดออกซิเจนให้กับปลาครับ มีอยู่ หัวท้ายบ่อเลยนะครับ ปลาจะได้ไม่เครียดนะครับมีออกซิเจนตลอด โอเคนะครับ